จริงๆ จะเรียกว่าชีสบอร์ดก็ได้ มันก็คือชีสบวกกับของอื่นๆในบอร์ด ก็คือช่วงไวรัลอ่ะได้ออเดอร์เยอะมาก ถาดถาดอย่างเงี้ยค่ะ ห้าสิบ บวกต่อวันเลย แล้วก็รู้สึกว่าการทำเองอ่ะมันสามารถแบบจัดได้หลายหลายแบบมาก ซึ่งในไทยมันยังไม่ค่อยมีร้านที่แบบ specialty ทางด้านนี้ พ่อเคยบอกว่าอายุ ยี่สิบสี่ เจ๊งได้ เจ๊งได้ เจ๊งได้ค่ะ คือเป็นคนชอบกิน charcuterie board อยู่แล้ว ตอนแรกคือแบบก็ยังไม่ยังคิดไม่ออกว่าแบบจบไปทำอะไรดี เราก็เลยคิดว่าถ้าไหนๆเราอยากจะทำกินแล้ว เราก็แบบทดลองทำขายดูไหม แล้วเราก็เลยทำขายกับเพื่อนพ่อเพื่อนแม่ช่วยซื้อหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ จนเขา feedback มาว่าเออชอบดีอยากให้ทำต่ออะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยเออตั้งเป็นร้านขึ้นมาใน ไอ จี ช่วงแรกๆคนยังไม่ค่อยรู้ พอดีเรามาทำ TikTok คือน้องอะสอนให้เล่น TikTok บอกว่าเออมันมันขยายธุรกิจได้ทำไปอยู่ประมาณไม่ถึงเดือนก็แบบไวรัลขึ้นมาเลย มันจะมีคลิปหนึ่งที่ เหมือนอ่าเป็นเหมือน charcuterie combination คืออันนี้จับคู่กับอันนี้ อันนี้จับคู่กับอันนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือช่วงไวรัลอ่ะได้ออเดอร์เยอะมาก ถาดถาดอย่างเงี้ยค่ะ ห้าสิบ บวกต่อวันเลยทำไม่ทันตอนนั้น ถ้าเป็นถาดอย่างนี้ก็คือประมาณพันหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นอาหารกระแสนิดนึงอ่ะ พอคนเริ่มรู้แล้วมันคืออะไร แล้วก็แบบพอแล้วไม่สนใจแล้ว เราก็เลยแบบต้องหาวิธีการใหม่ๆ เพื่อที่จะทำให้เราขายได้ ซึ่งตอนนั้นเราใช้วิธีการออกบูธ แล้วเราก็หาเมนูใหม่ๆที่แบบคนสามารถทานได้โดยที่ไม่ต้องซื้อเป็นถาดใหญ่อะไรเงี้ย อันนั้นก็ได้ผลตอบรับดีเหมือนกัน รู้สึกว่าความสนุกของเมนูเนี้ยจริงๆอ่ะคือเราจะเอาอะไรมาใส่ก็ได้ คือมันแล้วแต่คนจัดเลย ของเราอ่ะเราขายมีสองอย่างก็คือหนึ่ง quality ชีสนำเข้าองุ่นออสเตรเลียองุ่นอเมริกาลูกกลมๆใหญ่ๆ แล้วก็สองรู้สึกว่าเป็นความสนุกทำออนไลน์มาเรื่อยๆ มีบูธบ้าง ทุกครั้งที่มีหน้าบูธลูกค้าก็จะเดินมาแล้วก็บอกว่าเมื่อไหร่จะมีร้านจริงๆสักที ออนไลน์เราไม่สามารถไปได้มากกว่านี้แหละ ถ้ามีอะไรที่แบบใหม่ขึ้นมาเลย เช่นแบบมีหน้าร้านแปลกใหม่มากแบบไม่ไม่เคยมีใครทำแบบ charcuterie cafe คนน่าจะสนใจ พอเปิดออกมา คนก็ตื่นเต้นนะ เหมือนแบบเปิดแล้ว <laughs> เปิดสักที บางวันก็จะมีลูกค้าเดินเข้ามามาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะ ติดตามมาตั้งใจมา ตอนนี้จะมีเมนูที่ชื่อว่า Charcuterie Custom เลือกอะไรก็ได้เลยค่ะ กี่อย่างก็ได้ กินชีสแค่อย่างเดียว ก็เลือกแค่นั้นเลย หกสิบ บาท เปิดโอกาสให้คนที่ไม่เคยลองชิมอ่ะได้ลองทาน กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่น่าจะเป็นวัยรุ่นไปจนถึงวัยทำงาน ที่แบบชอบติดตามโซเชียลชอบถ่ายรูปลง เพราะว่าเราก็เน้นนอกจากรสชาติก็จะมีหน้าตาที่แบบน่ารักสวยงาม วันหนึ่งก็น่าจะแบบ ยี่สิบสามสิบ พอมี plan แล้วว่าจะเปิดร้านก็เลยคิดว่าชีสบอลอย่างเดียวอาจจะไม่พอ เพราะว่ามันเฉพาะกลุ่มมากเลยก็เลยมีอาหารอื่นๆ เพิ่มขึ้นมาเช่นแบบแซนด์วิชไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็จะพยายาม adapt ให้มันมีชีสเป็นส่วนประกอบ เช่นเรามี buffalo wing เอ่อ blue cheese sauce ซึ่งมันก็ค่อยเห็นได้ทั่วไปเท่าไหร่ เวลาคนมาก็จะแบบสนใจว่าเออมีเมนูที่เหมือนจะธรรมดาแต่ว่าก็แบบมีมีกิมมิคนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็จะเริ่มไปทางฝ่าย catering มากขึ้น งานปาร์ตี้ private party มี delivery มีหน้าร้าน เป็น box set ก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็น table ที่แบบจัดยาวไปทั้งทั้งโต๊ะเลย ลูกค้าเจ้าแรกเลยที่แบบให้ทำโต๊ะแบบโต๊ะยาว เขาบอกว่าโต๊ะยาว สาม เมตร ซึ่งตอนแรกเราไม่เคยทำเลย แล้วก็รู้สึกว่ากลัวนิดนึงว่าทำได้ไหม เพราะมันมันยาก แต่ว่าพอเออรู้สึกว่าเออเขาเขาไว้ใจให้เราทำก็เลยลองลองทำดู แล้วก็ออกมาดีมาก พ่อเคยบอกว่าอายุ ยี่สิบสี่ เจ๊งได้ค่ะ จริงๆอ่ะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ เพราะว่ารู้สึกว่าก็คือเราก็พยายามที่สุดให้มันหาหนทางไปให้ได้ สมมติว่าวันนี้คนไม่อยากกินชีสบอร์ดอีกต่อไปแล้ว เราก็จะอาจจะต้องพยายามแบบปรับเมนู รู้สึกว่าอาหารกระแสมันแบบมันมันหมุนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ เราอาจจะต้องก็ต้องปรับตัวด้วยส่วนหนึ่ง แต่ว่าอาจจะต้องคงความเป็นเราอยู่ส่วนหนึ่ง เราไม่เคยลงทุนอะไรใหญ่ขนาดเนี้ยแล้วก็เป็นเงินตัวเอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเงินหายไปแล้ว หลังจากนี้ก็คือขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะทำให้มันกลับมาได้ไหม ก็ทำเลยค่ะ จริงๆ เพราะว่าแต่ก่อนคิดเยอะมาก plan plan เยอะมาก ยังไม่มี ไอ จี เลยยังทำไม่ได้ ยังไม่มีรูปโปรไฟล์ยังทำไม่ได้ จนจนได้ทำจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็มีเองคือถ้าไม่ไม่ทำตอนนี้มันก็จะไม่ทำ